คำถามแรกนะครับรบกวนสอบถามพระอาจารย์ช่วยอธิบายคำว่า วิญญาณมีอยู่เต็มโลกธาตุให้หน่อยครับคือสงสัยว่าวิญญาณ มันจะมีก็ต่อเมื่อมีรูปเวทนาสัญญาสังขารเท่านั้น ถ้าไม่มีวิญญาณ ถ้าไม่มีวิญญาณฐิติวิญญาณก็ไม่สามารถมีอยู่ได้ แล้วทำไมวิญญาณคือยังมีอยู่เต็มโลกธาตุครับ
คือการปรากฏขึ้นของวิญญาณต่างหาก แต่ตัววิญญาณนะมันมีอยู่แล้วไง แต่การปรากฏขึ้นของวิญญาณนะ เหมือนถ้าวิญญาณไม่มีแสงไม่มีอย่างเนี้ย แล้วการปรากฏ ของแสงที่ฉากมันจะมีขึ้นได้อย่างไร นะ ดังนั้นวิญญาณธาตุมันต้องมีอยู่ของมันอยู่แล้ว นะตัวธาตุดินน้ำไฟลมก็มีอยู่ของมันอยู่แล้วอย่างนี้ นี่ก็
ก็คือเป็นการใช้ บทพยัญชนะที่ว่าคือหมายความว่า ถ้าไม่มี สิ่งใดมารับรู้หรือว่ามีเหตุปัจจัยซึ่งอิงอาศัยซึ่งกันและกันเนี่ย
อ่าฮะ ใช่ใช่ตัวธาตุ
คือวิญญาณมีอยู่แล้วแต่ถ้าเมื่อมีเหตุปัจจัยซึ่ง
ใช่ตัวธาตุใช่
ให้อิงอาศัยกันการปรากฏขึ้นของวิญญาณ
ของมันจึงมี
จึงมี
นั่นอย่างปฏิจจสุบาทนะการปรากฏขึ้นของวิญญาณนะคือ การปรากฏขึ้นของนามรูปนะ
ครับ
การปรากฏขึ้นของนามรูปนะก็คือการมีของวิญญาณนะ
ครับ แล้วเราก็พูดได้ว่านามรูปเราก็มีอยู่แล้ว
ใช่
ใช่แต่ว่าการปรากฏของนามรูปก็เพราะมีการปรากฏขึ้นของวิญญาณ
ใช่ ใช่
ครับขอบพระคุณครับ
ใช่